มาแล้วสวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่
ยิ้มใส่กล้องหน่อยลูกยิ้มใส่กล้องหน่อยนะ
18 ธันวาคม 2559วันอาทิตย์
แสบตื่นใหม่
พ่อแสบพามาวัด ป่าธรรมสถิตมาทำบุญ จังหัน เสาหลวงปู่
ให้เปลี่ยนอะไรลูกให้เปลี่ยน
อันนี้อยู่ วัดนี่อยู่กับทางไปวัดกับผ่านขึ้นนะคะขึ้นลำพันซาด
เก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำลำพันซาด นี่ ค่ะไทย รอบๆ
สวยจังเลย
มาทำบุญน้ำกันเด้อแฟนคลับเด้อ
โมทนาเอาเด้อมาจากหันเสา
โมทนา จังหันเสาน้ำหลวงปู่ นี่วังปล่อยน้ำ
นี่ต้นกำเนิดน้ำลำพันธาตุนะครับ ขึ้นวัดขึ้นวัด
จะไปรับไปจังหันก่อนมันรับไม่ทันตอนลงมาจะแวะไทยอี <laughs> อันนี้มีพระพร้อมสลาอย่างนี้มีพระ
พูดภาษาทุกคนมองเก็บนะครับป่าต้นน้ำเทือกเขาภูพาน
อันนี้อยู่บนภูพาน
ถึงวัดแล้วนะคะ
ฮอดวัดละเด้อจ้ะ
มากินอุ่นกัน แล้วพี่ตู่มาต้อนรับ
พอแซบเอาหม้อ ไปแล้ว วันนี้ได้แกงป่า แกง ป่าเสื้อผำ แกงป่าเสื้อไข่ผำเมื่อคืนนี่แหละ แกงมา สบายปูนำ โอ้ย วันนี้ไม่ออกหลาย นี่ค่ะ อันนี้มาแล้ว นี่กำลังเตรียมกับข้าวปูสบายปู ถึงแล้วเข้ามาโฮนโคก่อนเด้อ ยังมาโฮนโคก่อน อุ้ยมีน้องน้อยนำ ไม่ดาวดีค่ะ อันนี้ไม่ออกหลาย ถึงแล้ว หม้อเดี๋ยวฉันมัน
สวัสดีเพื่อนกันหนึ่ง
สวัสดีแล้ว
เพื่อน
คือ เฮ้ยที่มีน้องนำเนาะน้องน้อยหน่อย เพื่อนกำลังเตรียมกับเขา หุ่น น้องน้อยก็ทิพย์อีทิพย์สักกะตื้นนี่
ยิ้มใส่กล้องหน่อยลูกยิ้มใส่กล้องหน่อย
ยังไง หุ่น
กำลังตื่นค่ะอารมณ์ยังไม่ดี
ให้เพื่อนขุนเพื่อนเอ็ดเธอ เพื่อนเอ็ดปลาไก่ย่าง นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่
สวัสดีจ้า
อันนี้ เพื่อนครัวกุ้งบ่
หัวกุ้ง เอามื้อนี้เจเล็กบ่มานำติ
จีเล็กตำหูค่ะแม่
โอ้ยมันก็สิเล็งใจขนาดนั้น
มือ
เพิ่นได้เงินหมื่นเนาะ
เดือนกว่าบุเนาะเดือนกว่า
จ้า จ้า เห็นพ่อแม่ดาวทักเราคือใหญ่ไว้แท้ตอนบ่ทักคือบ่ใหญ่
แม่ ตอนมาทักนั้นจับได้คือจังหนังทองขึ้นหนังธรรมดานี่ได้ไหม3 มือเท่านั้น
โอ้ก็ทักเราใหญ่เลย
นี่เพิ่นตำเจียว
มีผู้ถามมีผู้ทวงมานั่งตัว
แม่นเราจะเพิ่นตื่นคนเพิ่นอยากให้ทวงอยู่แต่โดนเว้อ
ฮะ
นี่เพิ่นตำเจียว
เจ้าของมีท้องบ่รู้จักว่าดี
อันนี้ น้องน้อยก็มา คนน้อยมีหนาวบ่คนน้อยเนื้อ จักเดือนแล้วจ้ะ
เดือนละบ่
อุ้ยพูดบนเบิ่งกล้อง <laughs> เออ เสร็จแล้วคนน้อยไปเสร็จแล้ว
เป็นหน่วยเป็นหน่วย
นี่ มาแล้วกลับปู่ละ ทีบ มันก็เสียงดัง เด็กน้อยหลายมื้อนี้ คนขี้ดื้อ เดี๋ยวลงมาใหม่ตะล่างแซบเสียงดังแฮง โกนเปิ้นเขากำลังเงียบๆแซบห้องเงิน เบิ่ง อันนี้หมอลูกมีจับมีจับมันแซบ เห็นว่าเสียงแมวอยู่ซื่อ เบิ่งแมวพุ่น มื้อนี้ คนหลายมื้อนี้คนเพิ่นมา จังหันหลายคนแฮงมื้อนี้ แซ่บเป็นวุ่นวายโอ้ ตีหูแมว หุ่นแมวอยู่หลังคา นี่มีครบ ทางขึ้นไปภูก็มี ข้างเทิงก็มีกุฏหลายๆเพิ่นเอาไว้ให้ลูกศิษย์เพิ่นมายามจำศีล ทางขึ้นไปอีกอยู่เทิงภูก็มี บ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งอยู่กลางภู ได้ยินเสียงเด้อแซ่บนี่ ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวหมาละกัดมันอยู่ นั่น ยานหรือว่าหันคือห้องดังแท้ เห็นบ่หมาละกัดเด้น่ะ จ้ะ
เอาไปมากินมานั่งกินน้ำปลาเลยยังบ่ได้เบียดกัน
มาถวายปู่แล้วเราก็ลงมากิน ข้าวนำกันเด้อ อันนี้ คนมาวัด มื้อนี้พี่น้องหลาย คนมาจังหันหลาย
จำจุดเขาได้ไหม
จำได้นี่ดิ อันสีเขียวนี่ อันนี้แซ่บขี้ดื้อยาน มา ไปนั่งนำพ่อไปลูกวุ่น แซ่บกินข้าวนำน้องน้อย
ตักพ่อเด้อ ตักพ่อเด้อ
นี่เพิ่นกำลัง กินข้าว
แม่บ่แม่นคาคอบ่ลูก
อุ้ยเพิ่นกินข้าวเม็ดได้ละน้อยๆนะ อุ้ยอุ้ย เพิ่นอันนี้เด้อ
มาทำบุญค่ะ วันนี้วันแพมเพิร์ส <laughs> เด็กเต็มวัด
นี่แม่บาดหาหา
เห็นว่าดึงหางแมวนี่ ไป
ดูแม่เหมียวใต้แคร่ลูก
ที่ซื้อเสีย 3 บาท แมวไม่ฟาดหางค่ะ ไม่ถือลูกโป่งฟาดเจอ จ้ะ นี่กับข้าววัด ก็มีวุ้นด้วย นี่แม่ออกคนมาทำบุญน้ำกัน
เพิ่นบ่กินบ่กล้วย
ค่ะแม่
เขา
เอาเขาให้อยู่เพิ่นเด้อเดี๋ยวเขาไปเอาติ๊บเขา ของหวาน นี่สิงคโปร์ของหวาน แต่แซ่บสีงามแท้ นี่กับข้าววัด กินข้าววัดน้ำกันเด้อจ้ะ
ยืนหอยไม่สักบาทชิมหอยไม่บาทนะ
วันนี้มีชาวต่างชาติมานำกับลูกน้อยเพิ่น
ลูกอยู่ถึงนี้ป้าพ่อเป็นยัง
คนหลายกินข้าววัดน้ำกันกินหลายคนแซ่บ มาเด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวน้ำกันเด้อ
เลยมากขึ้นมากไหมครับ
แซ่บกับพอ
เลย
ของโปรดว้ายกินข้าวปุ้น
วันแพมเพิร์สวันนี้
<laughs> ปุ่น เริ่มหมดเด้อทิพย์น่ะนะ แซ่บบ่ลูกฮะ กินข้าววัด นี่อันนี้หมูแซ่บ แซ่บพี่ดือกับหมู เอาข้างเดียวลูก กินข้าวนำกันเด้อจ้ะ